บัมนะ
กระจอกกระจอกกระจอกมาเดมาเดมาเดเท่าไหร่กี่เหรียญนะ300-300ปะล่ะ
ได้นะ
เอาปะล่ะเอาแชร์จอดูเหรียญก่อนปะล่ะ เอาเบ้า
โอ้ยเยี่ยมมัน
เอาเบ้ามาเดมาเด
โอ้ยเฮ้ยหลอกพลาด กูได้นะ ยื้อให้หน่อย
ยื้อ
กูอะไรกูได้เหรียญนะ กูอะไร เอาก็ลงมาดิก็ลงมาดิ
โอ้กูตาย
ก็ลงมาดิก็ลงมาดิก็ลงมาดิ
ไอ้มันเหลือ16เหลือ16เหลือ16เหลือ8เหลือ4
เหี้ยแม่งคอมกูแหลกจังวะ
เดี๋ยวที่จะตายละ สวยไอ้เหี้ยนี่ตัวนึงตายแล้วจบเลยนะ
ร้องแน่
I need a time machine. I need a time machine.
กูได้นะ
ต่อยดำ
อยากมี time machine เพื่อย้อนเวลาให้เธอคนดีนั้นย้อนคืนมาฉันไม่ต้องการที่เสียเงินตราขอแค่พาฉันย้อนไปแม้มีผู้คนห้อมล้อมมากมายอยู่บนเวทีมันออกมาไกลแต่ไม่รู้สึกดีมัน when I saw you smile I need a time machine. You go back in time when they back to the future แทบไม่ต้องถาม baby girl I can feel you มันคงจะดีถ้าเกิดได้ย้อนเวลาอยากมีวิธีมันในละครให้เธอได้ย้อนคืนมาไม่สายน้ำเกลือได้ยงได้ยังที่เชื่อก็โรงพยาบาลเดินกันคนละทางแต่ฉันยังคิดถึงเธอคนเดียวทุกโมงยามเห็นนาฬิกาจนหมุนไปนั่งคิดทุกคราก่อนจะหลับไหลมีผู้หญิงมากมายหลายล้อมนั่งดูทำไมไม่เจนเก็บหายจนร่างกายพายพร้อม
ฮัลโหล
oh but baby I'm still missing you ยังจดจำทุกวินาที when I'm kissing you If you were my girlfriend I never let you down and we could slow down 'cause I will make you proud แค่เธอกับฉัน just you and me นอกจากนั้น no one understand time machine เพื่อย้อนเวลาให้เธอคนดีนั้นย้อนคืนมาฉันไม่ต้องการที่เสียเงินตราขอแค่พาฉันย้อนไปแม้มีผู้คนห้อมล้อมมากมายอยู่บนเวทีวันน้ำออกมาไกลแต่ไม่รู้สึกดีมัน when I saw you smile I need a time machine เคยคิดว่าเธอได้ยืนที่จุดนี้มันคงจะดีเหลือเกินแต่ไม่เลยนาทีนี้ก็อยากจะกลับไปที่ที่มีเธอเหมือนเดิมก็เพราะว่าเธอมีความหมายและสำคัญอยากอธิบายให้เธอฟังแต่ก็ไม่ไหวที่จะทำเพราะคงเป็นเพราะเพลงที่ยังก็ให้ที่จะทำมันนั้นทำให้เราหมดความหมายที่จะจำกันแต่ฉันไม่เคยลืมเธอได้เลยแค่อยาก